อันนี้
ถ้าไม่มีหนังไอ้ไม่มีเนื้อ ไม่มีเนื้อข้างใน
ไอตัวนี้คือแบบไม่มีเนื้ออ๋อคือทำเพื่อเอากะลา
อ่าใช่ ใช่
โอ้ผมก็ว่าทำไมเอ๊ะทำไมลูกเล็กจังแล้วคือเราแกะเอาไปแกงเหรอครับ
ใช่
แกงยังไงอะพี่คือ
แกงเขียวหวานนะแกงหมูอะ บางทีก็หมูย่างบางแล้วแต่บางทีก็กบ
ก็คือ เขาเรียกแกงหน่อกะลา
อ่าใช่
อ๋อที่นี่เรียกว่าหน่อกะลาก็คือกะลามะพร้าวเนี่ยนะ
นี่ กระดองกรุบที่เนี่ยจะเรียกว่ากระดองกรุบแต่ทางใต้เรียกหน่อกะลา
เอาเหรอกระดองกรุบอันนี้คือเราทำไปกินหรือว่าเอาส่งครับเนี่ย
อืม อืม งาน
งาน
งานอีกเดือนหน้าวันที่10ในส่วนนี้แหละ
งานอะไรอ่ะ อ๋อ
วันที่
อ๋อตรงนี้คือศูนย์การเรียนรู้เหรอครับอ๋อ
สิบสาม 13เดือนหน้า
โหเจ๋งเลยเจ๋งเลยเพิ่งรู้นะเนี่ยเห็นไซส์เล็กขนาดนี้ไม่ค่อยเห็น
เอ๋ อ่า ไปไหนมาคะ
เมื่อกี้ก็ไปดูของวัดอินที่เอา
เอา เอา
มะพร้าวมาทำ
เผาอ่อน
สังขยาใช่ไหม
อ่าสังขยาอ่าเผาอ่อนสังขยา
อืม นี้เอามาทำแกง
ใช่
อันนี้คือได้ที่หมดแล้ว
อ่า
เพราะพวกนี้มันไม่มีเนื้อ
ไม่มีเนื้อ
อืม เพราะมันไม่ดีหรือว่าไงฮะ
ฮะไม่ใช่ก็เอามาทำกินนี่แหละ
อ๋อเหรอคือตั้งใจเลยว่ามันก็เป็นเมนูโบราณนะเนาะ
อืม ใช่ ใช่ใช่ คนสมัยก่อนเขาก็นี่แหละเวลานะไปหากระรอกนะเขาก็
อ๋อ หาเลยนะฮะ
หากระรอก
กระรอกกระรอกที่เราเห็นเนี่ยนะ
อ่าอ่านั่นแหละเอามาแกงเนี่ย
อ่าฮะ เอากระรอกมาแกงกับกะลานะเอาเหรออ๋อไม่รู้เลยนะเนี่ยอ๋อคนโบราณเอากระรอก
อ่าใช่ อืม ใช่ใช่
เพราะว่ามันมากินผลผลิตเราด้วย
อ่าใช่แล้วเขาก็หาแล้วเขาก็นี่แหละตัดมาตามส่วนนั่นแหละเขาก็เอามาอันสองอันแล้วก็มะพร้าวแก่ด้วย
อ่า อ่าฮะ มะพร้าวแก่ทำอะไรครับ
มะพร้าวแก่มาทำไอ้นี่ไงทำไอ้น้ำกะทิไง
อ๋อ
ไปส่วนหนึ่งเขาก็เอามาสักสองลูกเงี้ยได้กระรอกสี่ห้าตัวเงี้ย
จ้ะ
เก็บเอามาได้แล้วหิ้วกันไปไปกันเป็นสิบสิบคนสมัยก่อนนะ
ได้แล้วมือนั้น อืม ครับ
อ่าที
สนใจไหม
อืม ไอ้นี่มันก็จะนั่นก็กรุบกรุบ
อ๋อเหมือนเอาไว้เคี้ยวเหมือนเอาไว้เคี้ยวอ๋อ
อ่าใช่
เออกะลาอ่อน
กะลาอ่อนคนทางเนี้ยเรียกกระดองกรุบ
คน กระดองกรุบ
อืม
อืมถ้าคนสมุทรสงครามเรียกกระดองกรุบเหมือนกันกับราชบุรีไหม
ใช่ ลาดลีไม่
หรือว่าโซนนี้โซน เอา
ลาดลีก็ไม่รู้ว่า นอกกะลาหรือว่า นอกกะลามั้ง
อ๋อแต่ว่าทางคนที่เนี่ยแหละคือกระดองกรุบ
ลาดลี ใช่ใช่
อืมแล้วน้ำมันใช้ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้น้ำก็คือเอามาแช่เนี่ยมันจะได้ไม่ดำ
อ๋อเหรออ๋อน้ำก็คือไม่ต้องทิ้งเอาแช่เพื่อไม่ให้มันดำ
อ่าใช่แช่อ่าใช่แล้วเดี๋ยวเราก็ถ้านี้ก็เดี๋ยวเอาไปลวกเก็บไว้ได้
อันไหนคืออันนี้คือลวก
เนี่ย
เพราะมันยังไม่ได้ที่หรือไงฮะ
เลย ต้องเอาไปลวกนะลวกให้มันสุกนะแล้วเก็บไว้
อ๋อ
เก็บไปได้ลวก
เก็บไว้เพื่อเตรียมงานไว้เดือนหน้า
อ่าใช่ใช่
ก็เราก็เก็บไปเรื่อยๆครับเพราะมันเยอะ
อ่าใช่ถ้ามันอย่างนั้นมันไม่ทันไง ใช่คนมันต้องเยอะใช่
เวลาจะใช้ที่เราต้องใช้เยอะเนาะ กระดองกรุบ
อืมกระดอง
นี่ โหสุดยอด ขอบคุณนะครับโหความรู้ความรู้ริมทางเลย
ครับ ครับ